สวัสดีครับ มาพบกับผมครับเอครับที่ปรึกษาการขายมิตซูขอนแก่นยนต์ไปบุญสาขา101ครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมรถ New Xpander ตัว GT ครับ ก่อนส่งมอบผมมีตกแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตัวหนังสือ Xpander สีดำนะครับผม พร้อมครอบไฟสีดำนะครับ เป็นครอบไฟหน้านะครับผม ชุดสเกิร์ตนะครับ ชุดสเกิร์ตทรงนี้ก็จะเป็นทรงที่มีไฟ daylight นะครับ ให้กับลูกค้านะครับ รอบคันนะครับ4ชิ้น นะครับผม ด้านข้างของตัวรถครับก็จะมีการ ติดกันสาดนะครับ แล้วก็ เบ้ามือเปิดให้กับลูกค้า แล้วก็ฝาถังน้ำมันนะครับ ซึ่งจะเป็นสีดำนะครับ จะเป็นโทนดำรอบคัน นะครับ มาดูด้านหลังท้ายกันครับ ด้านท้ายนะครับ นอกจากชุดสเกิร์ตแล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับถอยจอดให้ลูกค้า 4 จุด นะครับ แล้วก็เข้าไฟ นะครับให้กับลูกค้า มาชมภายในรถกันครับ ภายในรถก็จะมีการเปลี่ยน หน้าจอหน้าเป็นหน้าจอแบบ Android ให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็กล้องบันทึกหน้าให้กับลูกค้าด้านนะครับผม ส่วน แถวกลางนะครับ หรือตอนกลางนี้ก็จะติดเป็นหน้าจอเพิ่มให้กับลูกค้านะครับผม ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามโปรโมชั่น เข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ